มากินอาหารอยู่ที่
สิแม่นแล้วมื้อนั้นเพิ่นโทรหากันเพิ่นว่าสิไปเยี่ยมค่ะเพิ่นก็เลยโทรหาอุดรว่าเราไปเลี้ยงหลานอยู่อุบลเพิ่นว่า
ตาดฟานนะคะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนัก
ไปหาหลานอยู่อุบลเพิ่นว่า
ฝนตกหนักยังยังยังไปถ่ายรูปไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่เราจะไปถ่ายรูปที่ตาดฟานบ่ทันถ่ายรูปจักรูปอยู่เด้ป่ะ
แม่นป้าน่ะบ่ทันได้ได้รูปเลยบ่รู้ว่ามาลาวเลย
เออบ่ทันถ่ายรูปเลย
ตอนนี้คือบ่รู้เลยว่ามาลาว
บ่ทันได้ฮู้ได้ค่ะว่ามาลาวนี่คณะมาด้วยกันค่ะ
เอาของผมมีมือเลย
เก็บเลยลูกเก็บเลย
นี่เฮามากินข้าวอยู่ประเทศลาวเด้อค่ะ เบิ่งราคาอาหาร
ใหญ่ บอกกับยายนี่
บ่ได้ธรรมดาเด้ค่ะ
ยายค้อน
เป็นแสนเด้ค่ะนี่นี่ผัด
คนค้อนมากค้อนแม่
กะเพราทะเลแสนสองหมื่นเก้าพันนะคะ เนี่ย อันเนี้ยผัดผัดอะไรนี่
เออ
ผัดผัก ผักหอมบอกผัดอะไรนี่
ผักรวมมิตรบอก
ผัดผักรวม โอ้ผัดผักรวม เบิ่งอันนี้ก็ราคาเก้าหมื่นเด้ค่ะนี่
เออ
ทอดปีกไก่นี่เบิ่งด้วยล่ะค่ะเก้าหมื่นแปดอ่า
กินอาหารที่ราคาแสนขึ้นว่าซั่น
เขาเป็นเศรษฐีเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าว
มีแต่ราคาแสน
อ่ามีแต่ราคาเก้าหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นดูค่ะแสนค่ะเนี่ย
แต่กี้น่ะมาฮอดเขาดังไฟควัน สิมาใหม่ๆ
อันนี้แสนสี่ค่ะ
อีหลีน่ะ
ข้าวผัดนี่แสนสี่นะคะ
สิไปกินข้าวหม้องใดก็ดังไฟ
ข้าวผัดหมูแสนสี่แล้วก็
มาที่แรก
ดูนะคะ นี่ข้าวเหนียวนี่สองหมื่นสามหมดเนี่ยค่ะนี่ข้าวเจ้านี่หกหมื่นเก้าเด้ค่ะนี่ข้าวเจ้าหกหมื่นเก้าอุ้ยแพงแฮงเนาะค่ะเนาะ
นะ
ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ มากินบ้านเพิ่นเนาะนี่เห็นบ่ค่ะราคาราคาอาหาร
เออเออแวะยามใดล่ะ
เมนูสำหรับต่างประเทศเด้ค่ะเฮาเป็นคนต่างประเทศเฮาต้องกินเมนูนี้ นี
มาตอนไห่น
เบิ่งดูล่ะค่ะ
มาตอน
อันนี้ก็ซุ่มพี่น้องต่างประเทศเด้อค่ะนี่
ตั้งแต่วันที่แปดวันที่แปดแปดสิงหา
อันนี้ต่างประเทศค่ะ
เอ่อ
นี่ค่ะเบิ่งดูล่ะค่ะ โอ้ยบ่ธรรมดาเด้ค่ะ
เช้าไป
นี่เบิ่งค่ะ เบิ่งเครื่องดื่มก็มีค่ะ เครื่องดื่มนี่ โซดาขวดละหมื่นห้าเด้ค่ะน้ำขวดละ
จอยกับสาวอุดรอยู่สองคน
เอออยู่สองเราคือกัน
หมื่น เอ่อเป๊ปซี่ขวดละหมื่นห้าค่ะอุ้ยสุดยอดมาก
ได้ได้เรา ไอ้ บอลเพิ่นได้และล่ะ
วันนี้มาเที่ยวประเทศลาวค่ะ
เออได้แล้วบ่